สิ่งของที่ไม่ควรแพ็คใส่กระเป๋าเข้ามาในญี่ปุ่นมีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ Charisa from Japan นะคะ คือสำหรับพวกเราเนี่ยในช่วงโควิดเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศเนาะ คนไทยก็ไม่ได้มาเที่ยวญี่ปุ่น แล้วก็คนที่อยู่ที่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้ไปเที่ยวเมืองไทย แล้วทีนี้เนี่ยพอมันมีวัคซีนเข้ามาใช่ไหม ความหวังที่จะไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการแพ็คกระเป๋าสำหรับการมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ เผื่อใครๆที่หมดโควิดแล้วเนี่ยอยากจะมาญี่ปุ่น การเตรียมตัวมาเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆมีข้อแนะนำเยอะมาก แต่เราไม่อยากจะทำให้วิดีโอมันยาวเกินไป วันนี้ก็เลยจะมาอธิบายแค่สิ่งที่เราไม่ควรแพ็คใส่กระเป๋าเข้ามาในญี่ปุ่น แต่ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะคะ ก็กดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วย เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ สิ่งของที่ไม่ควรแพ็คใส่กระเป๋าเข้ามาในญี่ปุ่นมีอะไรบ้าง คือเราก็จะรู้กันดีใช่ไหมว่ามันจะมีสิ่งที่ควรไม่ควรเอาเข้าในแต่ละประเทศ รวมถึงประเทศไทยเองก็มีใช่ไหม ซึ่งสิ่งของบางอย่างเนี่ยเราจะต้องโชว์ให้กับเจ้าหน้าที่ ถ้าเกิดว่าเราไม่โชว์อ่ะแล้วเขามาขอตรวจ ก็คือเราก็จะมีความผิดทางกฎหมายใช่ไหม คืออาจจะโดนปรับโดนจับจำคุกอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกันนะคะกับในญี่ปุ่นถ้าเราเอาสิ่งของที่เขาห้ามเอาเข้า เอาเข้ามา งงไหม ไม่งงนะ คือพอเอาเข้ามาแล้วถ้าเขาตรวจเจอก็จะโดนทางปรับแล้วก็จำคุก ถ้าอธิบายให้จำง่ายๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่สี่ประเภทใหญ่ๆก็คืออาหารเงิน ยา แล้วก็สินค้าทางการเกษตร ซึ่งเหตุผลหลักๆมันก็คือเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็การสนับสนุนกิจการภายในประเทศเนาะ หมวดของอาหารนะคะที่ห้ามเอาเข้ามาเนี่ยก็คือทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับเนื้อสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม แปรรูปแล้วก็ห้ามเอาเข้ามา และส่วนเครื่องในล่ะ หรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มาจากสัตว์แต่ว่าไม่ใช่เนื้อสัตว์ อย่างเช่นพวกไข่ นม อสุ อสุ อสุจิ อ๋อ อสุจิปลาไง พวกนี้ก็จะถือว่าห้ามเอาเข้ามาเหมือนกัน อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเรื่องของเงินใช่ไหม อันนี้คือห้ามเอาเงินสดเกินหนึ่งล้านเยนเข้ามา สมัยนี้แล้วก็คงไม่มีใครพกเงินสดเยอะขนาดนั้นแล้วเนาะ และเหตุผลที่เขาไม่ให้เอาเข้ามาเกินหนึ่งล้านเยนเนี่ยก็เพราะว่าเป็นการป้องกันการฟอกเงิน และกลุ่มต่อไปก็เป็นกลุ่มของยานะคะ เรื่องนี้อาจจะแบบซีเรียสขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่าจะมีคนที่ต้องใช้ยาที่เป็นโรคประจำตัว หรือว่ายาที่เราใช้ทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย การที่เอาเข้ามาในญี่ปุ่นแล้วไม่มีใบรับรองแพทย์อ่ะก็อาจจะโดนจับแล้วก็โดนปรับได้เหมือนกัน เรื่องยาเนี่ยเราก็เคยได้พูดไว้นิดนึงแล้วเนาะในวิดีโอแรกๆเลยจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างบนนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมดูนะคะ ทีนี้เราลองมาดูยาแต่ละตัวกันดีกว่าว่าตัวไหนที่ไม่ควรเอาเข้ามากลุ่มหลักๆเลยเนี่ยก็คือยากลุ่มของไทลินอลเนาะยาแก้ปวดลดไข้อะไรพวกเนี้ย ยาไซนัส ยาเอ่อเกี่ยวกับหอบหืด ถ้าเป็นโรคประจำตัวเนี่ยก็ควรจะมีใบรับรองแพทย์เอาเข้ามาด้วย เพราะว่าตัวยาเหล่านี้นะคะ มันจะมีสารที่ชื่อว่า ซูโดอีเฟดริน หรือว่าสารไดเฟนอกไซเลต คือเอาเป็นว่าเป็นสารที่ทางการญี่ปุ่นเขาไม่ได้รับรองไว้ ผิดกฎหมายนั่นแหละ <laughs> แล้วนอกจากนี้ก็ยังมียาบางตัวที่แบบถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ผิดกฎหมาย แต่การเอาเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้เขาสงสัยว่า เอ๊ะ เอาเข้ามาทำไมอย่างเงี้ยอย่างเช่นยาคุม คือการกินยาคุมของคนในสมัยนี้เนี่ยมันก็มีหลากหลายเหตุผล มันไม่ใช่แค่เรื่องของการป้องกันการมีบุตร แต่ว่าถ้าเราพกยาคุมที่เราใช้เป็นประจำเข้ามาในญี่ปุ่น แล้วเขาตรวจเจอ เขาก็จะแบบ เอ๊ะ แต่ถ้าเราเป็นคนต่างชาติที่มาขายบริการในญี่ปุ่น อันนี้คือผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยแหละว่าเราจะเข้ามาทำอะไร จริงๆแล้วมีเรื่องเล่าการซื้อยาคุมในญี่ปุ่นอะ เล่าดีไหม แล้วก็ในกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คือกลุ่มสินค้าทางการเกษตรเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้เนี่ย ถ้าเราจะเอาเข้ามาจะต้องมีใบรับรองใบอนุญาตที่ถูกต้อง อันนี้มันก็จะรวมไปถึงว่าพวกเมล็ดพันธุ์ ดิน เอ่อ แกลบ ฟาง อะไรอย่างงี้ด้วยนะ คือในหมวดของอาหารแล้วก็พืชพันธุ์เกษตรเนี่ย การให้มันชัวร์จริงๆว่ามันผ่านการผลิตที่ตรงตามมาตรฐานที่ประเทศเขาได้กำหนดไว้ คือการไปช้อปปิ้งเนื้อสัตว์ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะมีเขียนป้ายติดไว้เลยว่า อันนี้เป็นเนื้อในประเทศ อันนี้เป็นเนื้อต่างประเทศ เนื้ออเมริกัน อะไรอย่างเงี้ย คือมันทำให้เรารู้แบบที่มาที่ไปของอาหารที่เรากิน ทีนี้มันก็จะมีปัญหาว่าคนไทยอย่างเราอ่ะ กินอาหารรสชาติจืดๆแบบเนี้ยไม่ได้ทุกวันหรอก มันก็จะมีคนที่พกโจ๊ก พกมาม่ามาเผื่อ อันนี้ก็ต้องระวังว่ามาม่ากับโจ๊กอันนั้นอะเป็นรสอะไร ถ้าเป็นรสที่แบบรสหมูรสไก่อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้แน่ๆ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีเนื้อจริงๆที่อยู่ในนั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเลือกรสที่มันเซฟ ก็คือต้มยำกุ้งน้ำใส ค่ะ อันนี้ก็เป็นการเตรียมตัวขั้นแรกนะคะ ก็คือการแพ็คกระเป๋ามาเที่ยวญี่ปุ่นเนาะ แต่มันก็ยังมีสิ่งที่ควรจะพกมาที่ญี่ปุ่นด้วย เอาไว้ในตอนหน้าๆเนาะ เราก็จะมาแนะนำว่ามาญี่ปุ่นควรจะพกอะไรมาบ้าง ถ้าใครที่ชอบการแชร์เรื่องราวประสบการณ์การใช้ชีวิตในญี่ปุ่น รวมไปถึงการมาเที่ยวญี่ปุ่น การเตรียมตัวมาเที่ยวญี่ปุ่นแบบนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ นี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย